พบกับพุทธคุณดีของขังเด็ดเครื่องรางพบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับพบกับ Eagle of No กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังในแถบอีสานนั้นก็มีมากมายหลายท่านเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนมากมายหนึ่งในนั้นก็คือ หลวงปู่พมมาเขมัจาโร و, พระเกจิอาจารย์แห่งแดนอีสานท่านมีครูบาอาจารย์เป็นฤาษีตาไฟและเป็นผู้มีวิชาโขปศักดิ์สิทธิ์และเข้มขังเป็นสิทธิของสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสักท่านเป็นพระที่มีอภิญญาบารมีแก่ก้าเป็นพระรึกลับอยู่บนยอดเขาห่างไกลผู้คนมุ่งบำเพ็ญจิตภาวนาเป็นสำคัญนับได้ว่าท่านเป็นที่พึ่งของชาวพุทธที่แท้จริง หลวงปู่พมมาเขมาจาโรน้ำเดิมแก้วเป็นบุตรของพ่อแก้วอ่อนจันทึกกับแม่สีดาอ่อนจันทึกเกิดเมื่อปีพุทธศักราช2440ที่บ้านกุสกรอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีในปีพุทธศักราช2452อายุได้11ปีได้บรรพชาเป็นสาม,มนเณรอยู่กับสมเด็จลุน เป็นลูกศิษย์สมเด็จลุนศึกษาวิชาคมต่างๆอยู่6ภพรรษาเมื่อปีพุทธศักราช2458สมเด็จลุนถึงแก่มรณะภาพหลังจากทำบุญอุทิศส่วนกุศลเก็บอัฐิสมเด็จลุนแล้วได้เดินทางออกไปยังจังหวัดสกลนครพุทธศักราช2460อุปสมบทเป็นภาพพิสุอยู่ที่พระบารโภันอำเภอท่าพระบาทบริคำชัยประเทศลาว และได้สร้างวัดอยู่ที่นั่นพุทธศักราช2,461ไปสร้างวัดป่าสอนวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่บ้านหินบักเปงร่วมสำนักเดียวกับผ้าอาจารย์มั่นภูริทัตโตผ้าอาจารย์เสาผ้าอาจารย์วิโร์รัตโนบนและพ่อแม่สีทัศน์ท่าอูเทนหลังจากนั้นได้ออกทุดงไปประเทศลาวไปทุดงตามป่าตามภูเขา และพำนักอยู่ที่ภูเขาควายได้ศึกษาศาสตร์และศีลกับปู่ฤาษีอาจารย์ใหญ่ที่นั่นเป็นเวลา45พรรษาจึงได้ออกวิเวกลุกขมูลเพียงลำพังไปจำพรรษาอยู่ที่ภูเห็ดละโงกประเทศกรัรมพูชาซึ่งบริเวณนั้นเรียกว่าสามเหลี่ยมนกแขกจำพรรษาอยู่ที่นั่นประมาณ9พรรษาก็ออกทุดงไปตามเขตชายแดนประเทศไทยลาว เข้าไปจนถึงประเทศพามา่าไปจำพรรษาอยู่ที่ภูพนมฉัดสามเหลี่ยมทองคำเป็นเวลาสามพรรษาจากนั้นออกทุดงไปทั่วประเทศไทยลาวพามา่ากัมพูชาและประเทศอินเดียพุทธศักราช2518ได้มาปักกฏชั่วคราวอยู่ที่วัดบุปผาวันอำเภอโของเจียมจังหวัดอุบลราชธานีได้สร้างเหรียญรุ่นแรก ชื่อเหรียญสำเร็จพรมมาพุทธศักราช2519ได้เดินทางจากโขงเจียมไปตั้งสำนักสงฆ์อยู่ที่เวิร์นเพาะปากห้วยไล่บ้านสำโรงได้ออกโปรดสัตว์แผ่เมตตาให้แก่พวกลราอบพยพที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นพุทธศักราช2526เดินทางออกจากเวิร์นเพาะปากห้วยไล่ ออกทุดงไปปักกฎที่บ้านม่วงสร้างโบสถ์พุทธศักราช2529เมื่อช่วยสร้างโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ออกวิเวคลุกขมูลไปอยู่วัดถ้ำแสงธรรมพมมาวาดบ้านแก้งปลาปกอำเภอปากชมจังหวัดเลยพุทธศักราช2531ออกเดินทางจากจังหวัดเลยมาจำพรรษาที่บ้านดงนาอำเภอสีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีได้สร้างวัดถ้ำสวนหินผานางคอยและบำเพ็ญธรรมอยู่ที่วัดนี้มาตลอดด้วยกุศลแห่งธรรมแผ่ไพศาลทั่วไปมีพุทธศาสนิกชนให้ความนับถือและศรัทธาจนมีสิทธิานุสิ์มากมายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศกล่าวกันว่าหลวงปูพ่พรมมาท่านมีครูบาอาจารย์เป็นฤาษีตาไฟมีวิชาคมเข้มขัง ต่อมาได้ทุดงข้ามไปยังฝั่งไทยเมื่อปีพุทธศักราช2533หลวงปู่พมมาได้เห็นว่าถ้ำสวนหินภูกระเจียวในเดือนไายจะมีสัตว์ป่านานาชนิดวิ่งกันขวักไขว่เหมาะแก่การฝึกปฏิบัติตนจึงได้บำเพ็ญเพียรตั้งแต่นั้นมาคืนวันนั้นสัตว์ป่านานาชนิดออกวิ่งขวักไข่ประการหนึ่งว่าเจ้าที่ต้อนรับหรือขับส เพราะชาวบ้านบอกว่าเจ้าที่ของเขาลูกนี้แรงมากไม่มีพระทุดงรูปใดหรือใครมาอยู่ได้แต่หลวงปู่บอกว่าเขาออกมาแสดงความชื่นชมยินดีท่านยังนั่งสมาธิพบว่าเจ้าที่อาลาธนาให้พักอยู่ที่เขาลูกนี้เถิดท่านต้องการอะไรท่านจะได้พวกเขาจะจัดหามาถวายจากนั้นหลวงปู่ก็ออกบินธบาตแพรส่วนกุศลให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง และได้นำความผาสุกมาสู่ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงมีความร่มเย็นเป็นสุขกว่าแต่ก่อนหลวงปู่พมมาโปรดญาติโยมสม่ำเสมอและช่วยดูแลชาวบ้านดงนาและหมู่บ้านใกล้เคียงขนาดนั้นบนลานยอดเขาภูกเจียวได้ก่อสร้างโบสถ์กึ่งสาราการประเรียนมูลค่ากว่า40ล้านบาทซึ่งหลวงปู่พมมาจเจริญพรว่าฟ้าประทานให้ และยังบอกด้วยว่าเรื่องประวัติส่วนตัวแม้จะมีคนจ่ายห้0,000ก็ไม่เปิดเผยหรือใครจะจ่ายสักล้านก็จะบอกว่าตัวเองเก่งหรือมีอภินิหารอะไรใครอยากรู้ให้ไปดูเองที่ถ้ำสวนหินผานางคอยภูกระเจียวเมื่อเวลา22ในกา11นาทีของวันที่23สิงหาคมพุทธศักราช2545 หลวงปู่พรมมาได้มรณภาพอย่างสงบด้วยโรคหัวใจสิริอายุรวม105ปีนวัทธาตุวรารามจังหวัดเลยวัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างมีด้วยกันหลายรุ่นซึ่งแต่ละรุ่นล้วนมีประสบการณ์และสร้างอภินิหารให้แก่ผู้บูชายอย่างมากมาย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่